คีตะ คุณรู้ใช่ไหมทะเลาะกันจะถึงขั้นลงไม้ลงมือเนี่ยมันผิดกฎบริษัท คุณถูกไล่ออกได้เลยนะ
รู้ครับ
แล้วคุณจะรับผิดชอบยังไง
แต่ว่ามันหาเรื่องผมก่อน
มึงอะไรกวนตีนกูก่อน
ก็มึง
หยุด แต่คีตะ คุณเริ่มชกเขาก่อนนะ
ครับ ผมขอโทษครับ
สรุปแล้ว คุณจะให้ผมลงโทษคุณยังไง
ผมตัดสินใจแล้วครับ เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมขอถอนตัวออกจากโปรเจกต์ Red King ครับ
เดี๋ยวก่อนครับ
อะไรเนี่ย ทำไมคุณไม่เคาะประตู
ขอโทษครับ คือเรื่องของคีตะ ผมรู้ว่าเขาทำผิด แต่อย่าไล่เขาออกจากวงเลยนะครับ
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง จะให้ไล่คุณออกแทนเหรอ
คือ ผมขอแลกตำแหน่งของผมกับบทลงโทษของคีตะได้ไหมครับ
พี่กวี
คุณไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้ก็ได้
ผมไม่เข้าใจครับ
เพลงที่คีตะแต่ง ยกลิขสิทธิ์ให้บริษัทซะ แล้วผมจะถือว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น
เอาคุณเกียรติครับ แต่มันต่อยผมก่อนนะครับ
ผมยืนยันคำเดิมครับ ผมจะขอลาออกจากการเป็นครูของที่นี่ครับ
อย่าทำแบบนี้พี่
ไม่เป็นไรหรอกนะ เราทำสิ่งที่ต้องทำก็พอ
โอเค ผมเคารพการตัดสินใจของคุณนะครูกวี แต่คีตะเองเนี่ย ก็ต้องได้รับบทลงโทษ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย จะถือว่าไม่แฟร์กับฟิล์ม คีตะ ผมขอถอดคุณออกจากโปรเจกต์ Red King แต่คุณจะยังอยู่ในบริษัทต่อในฐานะเด็กเทรน จนกว่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ ผมอยากให้คุณฝึกซ้อม พัฒนาตัวเอง เข้าใจไหม
เข้าใจครับ